ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจโทเสกสรรประเทศสังนะครับสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลโพธารามนะครับก็ได้มานำสิ่งที่เป็นบุญกุศลและก็ได้เข้ามา ผ่านทางท่านรักษาการเจ้าวาดวัดพิชย ญาติการามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของขวัญวันเด็กนะครับเพื่อ นำสะพานบุญในส่วนนี้ได้นำเรียนท่านเพื่อให้ ชาติผู้ที่มีจิตศรัทธาผู้ใหญ่ใจดีนำสิ่งของไปมอบให้เด็กวันเด็กแห่งชาติซึ่งผ่านมาก่อนแต่ยังไม่ได้จัดเนื่องจากว่า มีสถานการณ์ ไวรัสโควิด -19 ก็ถึงได้เลื่อนมาเพราะฉะนั้นก็ยังมี ผู้ที่ประสงค์ที่จะนำสิ่งของนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เด็ก นำไปใช้ในชีวิตประจำบางสิ่งบางอย่างก็ใช้กับ การ ออมทรัพย์ขอบุญกุศลครั้งนี้ ที่นำพาสิ่งที่จะทำให้เราผ่านสะพานบุญท่าน รักษาการเจ้าวาดวัดพิชยาตนะครับเจ้าคุณเทียมก็นำขอให้บุญกุศลนี้จงให้ เกิดบังเกิดแก่ผู้ ที่มีจิตศรัทธานะครับ ได้บุญได้กุศลแล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้ คุณเปิ้ลและคุณโต้งนะครับก็เอาขอเป็นชื่อในนามนี้ก็แล้วกันว่า ขอให้คุณความดีตรงนี้ที่ทำแล้วจงบังเกิดให้ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าหากมีโอกาสก็ขอให้บุญกุศลนี้จงแผ่ไพศาลแล้วก็ให้บุญบารมีให้มีแต่โภคทรัพย์
สวัสดีครับ
ได้พื้นที่ อาจารย์บอกเลยเดี๋ยววัด
ในนามของศิษย์วัดพิชัยญาติ ยินดีสนับสนุน นะฮะ กิจกรรม ทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกิจกรรมที่เกิดขึ้นกับเด็กๆซึ่งจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าและเป็นเยาวชนที่ดีของชาตินะฮะ เพื่อวันหน้าเราจะได้มาทนุบำรุงพระศาสนาด้วยกันนะถึงน้องๆทุกคนตั้งใจเรียนนะครับขอให้ประสบความสำเร็จและมีโชคดี ขอบคุณครับ
วันนี้ตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 วันนี้ต้องขออนุโมทนา คุณเบญญาพัฒน์ รุ่งอรุณสิริโชค หรือเรียกแม่เปิ้ล โยมท่านนี้ก็ได้มาส่งข้าวน้ำพระภิกษุสามเณรวัดประชายาทุกวัน พี่เสกสรร ซึ่งอยู่ที่บุษโนพระราม ก็ได้แจ้งเจตจำนงมาว่าอยากจะแจกของ วันเด็กให้กับเด็กๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเยาวชน เพราะนั้นวันนี้จึง ได้ อาตมาก็เลย บอกข่าวเล่าแจ้ง ให้กับ คุณเบญญพัฒน์แม่เปิ้ล แม่เปิ้ลก็จัดแจงให้เรียบร้อยนะอันนี้ก็เป็นออมสินนะอาตมาก็ชอบมาก อันนี้ก็เป็น เครื่องเขียนนะก็มีอุปกรณ์กีฬาด้วยแล้วก็เครื่องเขียนด้วยเพราะนั้น ก็ต้องขออนุโมทนานะกับคุณแม่เปิ้ลพี่โต้งแล้วก็พี่เสกสรรที่ได้ นำข่าว มาบอกกันแล้วพวกเราก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้ กำลังใจแก่เด็กๆนะซึ่งเป็นเยาวชนของประเทศเยาวชนของชาติ ขอพลานิสงส์นี้ให้ เจ้าของ เจ้าภาพนะจงนะได้รับแต่ความสุขความเจริญ ทำอะไรก็ขอให้ นะ มีกำไรยิ่งขึ้นไปนะอุปสรรคขัดข้องใดๆก็อย่าได้เกิดมีในหน้าที่การงาน ขอให้การงานที่ทำจงประสบความสำเร็จและวันนี้ก็ตรงกับวันเมตตาก็คือวันแห่งความรักก็ขอมอบหรือว่าปรารถนา ความดีงามปรารถนาความเมตตาความรักให้กับทุกท่านทุกคนขอให้ท่านทุกคน นะจงประสบแต่ความดีงามมีความสุขทั้งกลางวันและกลางคืนขอเจริญพร